ยิ่งวางใจยิ่งได้รับ คนส่วนใหญ่เชื่อว่าต้องออกแรงต้องเร่งต้องบังคับต้องกดดัน ถึงจะได้ในสิ่งที่ต้องการ แต่ความจริงก็คือยิ่งคุณพยายามควบคุมทุกอย่างมากเท่าไหร่ สิ่งที่คุณต้องการก็จะยิ่งถอยหนี แต่ความลับก็คือเมื่อคุณวางใจ คุณปล่อยวางความกังวล และอยู่ในคลื่นของความมั่นคง คุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการทันที ลองคิดดูนะคะ ถ้าคุณวางใจในเงิน ความรัก โอกาส หรือแม้กระทั่งความสำเร็จ ทุกสิ่งจะไหลเข้ามาแบบธรรมชาติ โดยไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องบังคับ วิธีการง่ายๆ หนึ่ง เชื่อว่าฉันคู่ควรกับสิ่งที่ฉันต้องการ ข้อที่สอง สร้างความรู้สึกว่าฉันเป็นคนที่มีสิ่งนั้นอยู่แล้วในจิต ข้อที่สาม ฝึกทุกวัน ยิ่งวางใจ พลังดึงดูดยิ่งแรง และสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการก็จะปรากฏในโลกของความจริงอย่างง่ายดาย ถ้าคุณพร้อมเปิดรับพิมพ์ ฉันวางใจ